น้ำหนักไม่ได้ลดแล้วอ้วนอีกลดลดเลิกเลิกท้อทำยังไงดี ทำ ไอ เอฟ ค่ะ มาทำ ไอ เอฟ ไม่ยาก เราทำมาได้เก้าเดือนหายไปยี่สิบเอ็ดโล แล้วเราก็เลิกลดน้ำหนักมานานแล้วอะก็ไม่อ้วนขึ้น ทำยังไงคะ ไอ เอฟ แค่จำกัดชั่วโมงการกิน วันหนึ่งกินแปดชั่วโมงแล้วหยุดกินสิบหกชั่วโมง สิบหกชั่วโมงเนี่ยนับรวมเวลานอนด้วยไม่ยากถ้าคุณนอนประมาณสี่ทุ่มอย่างเงี้ยแล้วตื่นหกโมงเช้าอย่างเงี้ย ก็เริ่มกินสิบโมงเช้า แล้วก็จบหกโมงเย็นแล้วเวลากินน่ะ ไม่ใช่กินลากยาวไม่ใช่ว่าอุ้ยสิบโมงถึงหกโมงเย็นอยากหยิบอะไรเข้าปากก็หยิบไม่ใช่ คุณก็แบ่งกินเป็นสองมื้อค่ะสิบโมงเช้ามื้อนึงแล้วก็ช่วงสักห้าโมงอย่างเงี้ยมื้อนึงถ้าชั่วโมงนึงกินไม่ทันก็อาจจะสี่โมงครึ่งเริ่มกินในช่วงแรกๆของการฝึกหัดการกินนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ควรจะกินให้ได้ มื้อละชั่วโมงนึงก็พอไม่ควรเกินนั้นอันนี้สำหรับคนจะลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยเราต้องฝึกร่างกายเราเวลาทำ ไอ เอฟ อะพอเรา สิบหกทับแปด เราก็จะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ สิบหกทับแปด สิบแปดทับหก สิบเก้าทับห้า ยี่สิบทับสี่ ไล่ไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายไปจบที่ โอ แมท โอ แมท เนี่ยมันกินได้แค่ชั่วโมงเดียวต่อวัน เราก็ต้องฝึกหัดฝึกที่จะกินอาหารให้จบภายในหนึ่งชั่วโมงต่อมื้อเพื่อที่จะปูรากฐานไปสู่ โอ แมท ในอนาคต เห็นไหมคะการทำ ไอ เอฟ มันไม่ยากหรอกขออย่างเดียวอย่ารีบร้อน ปรับอาหารกินให้ครบห้าหมู่กินสารอาหารให้ถึง แล้วเดี๋ยวคุณก็จะค่อยๆผอมลงเองนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Life g o l i n เอาไว้แล้วก็มาเจอกันในไลฟ์สดนะคะทุกๆวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะมาคุยกันมี มีทั้งความรู้ดีๆมากมายมาให้แล้วก็ปรึกษาปัญหาต่างๆในหน้าไลฟ์สดนะคะ ก็อย่าลืมกดบันทึกเป็นรายการโปรดเนาะไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ก็ต้องลดเค็มลดมันลดหวานลดผงชูรสอย่างเงี้ยอืมต้องปรับลิ้นตัวเองหน่อยแรกๆมันจะรู้สึกว่า ฝืนน่ะ แน่นอนเราอยากมีอะไรเปลี่ยนไปเราเราก็ต้องยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเราจะทำเหมือนเดิมแต่อยากได้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไป มันก็น่าจะยากนะ ลองดูค่ะ แล้วองค์รวมอ่ะสุขภาพก็จะดีขึ้น หุ่นก็จะดีขึ้นหน้าตาสดใสมีเรี่ยวมีแรงไปทำนู่นนี่นั่นได้เยอะขึ้นมีโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นลองดูลองดูนะจ๊ะ ฝากแชร์ด้วยจ้ะ